ลุง
ครับ
จะอวยพรหนูหน่อย อวยพรว่าไงเอ่ยอวยพรให้หนูหน่อย
ขอให้โชคดีขอให้อายุยืนนานๆทำงานอย่าผิดอย่าพลาด นึกอะไรก็ได้อย่างนั้นนึกของดีๆลอยแต่นึกของที่ไม่ดีให้ลอย ตามลมไปสา
สาธุ
ธุ อายุยืนนานๆทั้งไปทั้งกลับให้โชคดีตลอด
สา
ยี่
โอ้ยขนลุกลุง
ทำงานขอให้ อย่าผิดอย่าพลาด
สาธุ
พูดจากับใครโพสมีไพเราะ
สาธุคุณลุงเช่นกันนะคะดูแลตัวเองนะอย่าใกล้ใครนะ
ไม่ใกล้ใครทุกวันนี้นั่งไม่ใคร
ไม่ใกล้ใครเลยดี ล้างมือบ่อยๆ
นั่งนั่งคุยใครก็นั่งไกลๆ
ไกลๆเนาะดีแล้วลุงแล้วก็อย่าลืมเอาปิดจมูกนะอย่างที่หนูบอกนะจมูกปากตามันจะเข้าตรงนั้น
ครับ ครับ เขา มีคนเดินทางวันนั้นเขาก็ให้ผมก็เดี๋ยวเอามาเพียง ใบสองอันสามอันติดมา
อืมจ้าจ้าจ้า
ติดมาสองอันนะเผื่อพวกนำทางอันใครจะกระตั้งแต่เขาขอก็ให้
จ้า อ๋องั้นโอเคงั้นเดี๋ยวหนูฝากให้เพื่อนๆด้วยนะเดี๋ยวหนูให้คุณลุงไว้แล้วคุณลุงแจกต่อนะครับสาธุได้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 
ได้หมดที่บ้านน่ะมีได้
ได้เดี๋ยวหนู